เจ๊นุชรถไฟฟ้าเซียร์รังสิตวันนี้จะพามาดูเอลอนเซเว่นนะคะเอลอนเซเว่นกันนะคะเอลอนเซเว่นตัวนี้มาด้วยฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะก่อนอื่นเจ๊นุชรถไฟฟ้าเซียร์รังสิตจะบอกก่อนว่าไม่ใช่เจ๊จัดให้เงินพร้อมใช้นะคะตัวนี้นะคะ นุชต้องมาบอกก่อนนะคะที่สำคัญคือเจ๊นุชไม่มีเงินผ่อนแล้วก็ไม่มีเก็บมัดจำนะคะไม่มีเงินผ่อนแล้วก็ไม่มีเก็บมัดจำนะคะไม่มีเงินผ่อนไม่มีเก็บมัดจำอ่ะต่อไปเรามาดูรีวิวเรื่องเอลอนเซเว่นตัวนี้กันนะคะเอลอนเซเว่นตัวนี้เป็นยังไงนะคะ สิ่งแรกที่เอลอนให้เลยนะคะตัวนี้เป็นดิสเบรกค่ะนี่ค่ะเป็นดิสเบรกนะคะเป็นโฉมใหม่นะคะโฉมใหม่เป็นดิสเบรกค่ะเป็นดิสเบรกแล้วก็มีไฟ ฉุกเฉินนะคะมีไฟฉุกเฉินนะคะและมีสปอตไลท์นะคะนี่สปอตไลท์ซึ่ง นี่สว่างกว่าเดิมนะคะสว่างกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าไม่ได้มีแค่ไฟหน้าอย่างเดียวมีสปอตไลท์ตรงนี้ด้วยนะคะมีสปอตไลท์ตรงนี้ด้วยนะคะเอ่อนี่ค่ะดิสเบรกตัวนี้เป็นปั๊มตู้ปลาปั๊มตู้ปลาเล็กๆตรงนี้เลยนะคะมีปั๊มมีปั๊มตรงนี้เลยนะคะนี่ค่ะไฟฉุกเฉินนะคะแล้วก็นี่ไฟหรี่ค่ะไฟเล็กนะคะปิดไฟนะคะปิดไฟไฟหรี่ไฟใหญ่ไฟสูงไฟต่ำนะคะตัวนี้นะคะ ขี่เป็นยังไงนะคะขี่เป็นยังไงขี่ดีมากเลยอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขี่ให้ดูเรามาดูสีกันก่อนนะคะสีน้ำเงินนี่ค่ะ อ่าตัวนี้นะคะเป็น น้ำตาลครีมนะคะแล้วก็ฟ้า แล้วก็ตัวนี้เห็นชัดไหมคะสีเขียวนะคะอ้าวไม่ใช่สีเทาค่ะสีเทาค่ะแล้วก็ตัวนี้สีเขียวนะคะและสีดำนะคะสีดำสีดำนะคะอ่ะและเดี๋ยวเจนุชจะมาขี่ให้ดูนะคะว่าเขาขี่นิ่มแค่ไหนขี่ยังไงขี่ดีไหมนะคะนี่ค่ะ เรามาดูกันเลยนี่จ้ะ อย่าลืมนะคะเจ๊นุชรถไฟฟ้าเซียร์รังสิตไม่มีเงินผ่อนนะคะไม่มีมัดจำนะคะชื่อบัญชีชื่อนุชนาถกิตตานุสรณ์เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ขี่ดีนะคะขี่นิ่มมากเลยนะคะนี่ ตัวนี้จะมีชิลให้ตัวนี้ด้วยนะคะน่ารักมากเลย เจ๊นุชรถไฟฟ้าเซียร์รังสิตสวัสดีค่ะไม่มีเงินผ่อนนะคะ